เรามาทำความรู้จักกับ SIHOO Doro S หนึ่งร้อย กันก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาเพื่อลดอาการปวดหลังค่ะ ช่วยให้ร่างกายอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องด้วย ก็คือมันจะกระชับมากนะคะ ด้วยพนักพิงแบบ สาม ส่วนนะคะ ก็คือแบบมีด้านบนตรงนี้ แล้วก็มี Butterfly Wing Lumbar ตรงนี้นะคะ ที่มันจะช่วยให้สรีระเราอะเวลานั่งทำงานก็คือจะไม่ปวดเมื่อยเลย การนั่งแบบ waterfall cushion นะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ที่มันจะมีความแบบ curve ตรงเนี้ยมันทำให้ตรงเนี้ยก็คือไม่เจ็บขานะคะ ไม่ถูกดันขา ขาไม่ลอยเกินไปค่ะ แล้วก็ตรงด้านหลังอันเนี้ยพอมันกดลงมาอย่างนี้ใช่ปะเวลาเรานั่งหลังเราก็จะมารับกับตัว butterfly wing พอดีเลยค่ะ เรื่องความแข็งแรงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะใช้เป็นโช้คแก๊สลิฟต์คลาสสี่นะคะ ที่มันจะมีการทดสอบมาแบบ หนึ่งแสนสองหมื่น ครั้งค่ะ เป็นมาตรฐานจาก บิฟมา ด้วยนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ก็คือหมายถึงว่านางก็แบบไปทดลองขยมขยมดูอ่ะ แล้วก็ดูว่าเนี่ยมันใช้ได้เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น ครั้งแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการปรับระดับแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของเก้าอี้นะคะ ก็สามารถทำได้เลยไม่ต้องกังวล ตัวเบาะรองนั่งอันนี้นะคะ มันจะสามารถขยับได้ประมาณ ห้า เซนค่ะ เราก็จะสามารถปรับให้มัน ดันเข้าออกได้เห็นปะ ประมาณนี้ ตรงนี้นะคะก็คือจะมีระบบล็อกด้วยค่ะ ล็อกว่าให้เอนหรือไม่ให้เอน ถ้าเกิดเราดึงออกมามันก็จะ ไม่ล็อกเอน เอนได้ง่าย แต่ถ้าสมมุติว่าเราตบมันลงไปมันก็จะล็อกเอนนะคะ เอนไม่ได้ เขาจะใช้เป็นผ้าตะข่ายยืดหยุ่นสูงค่ะ ก็คือจะช่วยให้รับน้ำหนักแล้วก็ยืดคืนที่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีการแบบเออเวลาเรานั่งไปงั้นมันจะไม่กระแทกไม่เด้งไม่เจ็บก้นนะคะ armrest ตัวนี้จะเป็นแบบ โฟร์ ดี เลยค่ะ ที่เรียกว่า โฟร์ ดี คือมันปรับได้ สี่ อย่างไง คือมันปรับขึ้นลงได้หนึ่งและ อันนี้หมุนเข้าออกใช่ไหมคะ หมุนเข้าออกอย่างเงี้ย ก็คือสอง แล้วก็สาม คือมันปรับขึ้นหน้าหลังได้ด้วยนะ นี่ เห็นไหมคะ นี่แขนตัวเนี้ยมันก็จะลิงก์ไปกับตัวเบาะด้วยนะคะ ทำให้เวลาที่เรานอนเอนอะมันมีตัว armrest คอยตามเราอยู่ ไม่งั้นอะคืออะไรศอกมันก็จะลอยศอกมันจะไม่มีที่รองรับ ก็ล้อค่ะ ล้อเขาก็คือเลื่อนเงียบมากๆนะคะ พื้นไม้อย่างนี้ก็คือไม่มีความเป็นรอยเลย มันก็ค่อนข้างดี เงียบดี อย่างแรก